คนที่ค้ำประกันไปแล้วนะครับ จงจำเอาไว้นะครับ ว่ากรณีที่เจ้าหนี้เนี่ยเขาฟ้องคดีมา แล้วมีคำพิพากษา ว่าให้เราชำระหนี้ เจ้าหนี้เขาสามารถที่จะ ตรวจทรัพย์หรือยึดทรัพย์ของคนค้ำประกันหรือของลูกหนี้หลักก่อน คนใดคนหนึ่งก่อนก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดสินใจค้ำประกันให้เขาไปแล้ว เราผูกพันแล้ว ก็ต้องยอมรับความจริงด้วยนะครับ ว่าเราอาจจะเดือดร้อนเพราะเขาเหมือนกัน ซึ่งถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราคงไม่ค้ำประกันให้เขาหรอก ถ้าเรารู้ว่าเขาผิดนัด เพราะฉะนั้นนะครับ คนค้ำประกันเนาะ เมื่อถึงคราวซวยที่เราค้ำประกันให้เขาไปแล้ว มีคำพิพากษาแล้วก็ต้องยอมรับความจริงด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากได้รับคำแนะนำเบื้องต้นอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ โทรมาทนายกรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ครับ ถ้ารอได้ก็ทักแชทมานะครับ ทนายกรตอบทุกวันนะ แต่อาจจะตอบช้านิดหนึ่งเนื่องจากข้อความมันเยอะมาก ถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะครับ